เอาละครับทุกคนกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Anno 1800 ครับและ part นี้ก็เป็น part ที่ 10เป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้โหทุกคนช่วงนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> เมืองเรานี่คือแบบว่ายังไม่ได้ค่อยพัฒนาเท่าไหร่เลยครับหลังจาก part ที่แล้วและ part ก่อนหน้าเนาะด้วยความที่ว่าเราติดเป็นแบบไม่มีเป็นไอ้ red pepper นะครับอะไร red pepper ลิ้นมันก็อาจจะเป็นพันเดือดนะผู้ชมมันแบบอัดตอนเช้าเนี่ยมันก็จะเบลอๆนิดนึงนะเป็นไงกันบ้างครับอากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าหนาว อัปเดตเมืองกันนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เหมือนมีเรื่องของสงครามฮะ อันนี้น่าจะเป็นเกาะที่ เพิ่งโดนโจมตีไปมั้งใช่ไหม แต่คือไม่น่ายึดได้ครับ คุณอลอนโซยังน่าจะป้องกันเกาะได้เนาะด้วยความที่ว่ามันอยู่ค่อนข้างติดเมืองเขาหรือเปล่า เมืองเราสิ <laughs> เหมือนเขาจะป้องกันไว้ได้นะครับใช่ไหมโอเคก็ยินดีด้วยฮะ ตอนนี้เราต้องการส่งเรือไปที่นิวเวิลด์อีกสักหนึ่งลำครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปที่เกาะนิวเวิลด์เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้มีเรือไหมเอ่ย ไม่มีเรือเลยว่ะ ดังนั้นผมคิดว่าเราต้องสร้างเรือต่อเรือสักหนึ่งลำหน่อย เพื่อที่เราส่งไปที่เกาะนิวเวิลด์นะฮะ ไม่รู้ว่า quest นี้จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ <laughs> คือถ้าเราไปที่เกาะนิวเวิลด์ได้ก็ดีไง เราจะได้แบบมีของจากนิวเวิลด์มาที่เมืองเราเนาะ ตอนนี้เหมือนขนมปังจะเริ่มไม่พอแล้วด้วยครับ ปัญหาละ ถ้าขนมปังไม่พอเนี่ยแย่เลย ข้าวพอหรือเปล่าฮะ ข้าวอันนี้ขาดอีก3แปลง เหลือไว้ทำไม โอเค แปลงข้าวครบแล้วอันนี้ ข้าวตอนนี้มีอยู่ในคลังแค่1ตันครับ แสดงว่าข้าวไม่พอเหรอ เฮ้ย โอ้โห มีเสียงยิงกันด้านหลังคิดมีเสียงยิงกันครับ โอ้โห รู้เรื่อง เรือคุณอลอนโซเวียดเรือคุณมาแดม <laughs> ไปสู้เลยเขาไหวลูกนั่นมัน Ship of the Line เด้อ เรียบร้อยนะครับ ฟริเกตน่าจะพังครับ เรามาลุ้นเดี๋ยวจะมีของหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราให้เรือที่หนึ่งเรามาเชียร์แล้วกันไปตรงกลางนะฮะ หนีแล้วครับ ฟริเกตหนีแล้ว คือเขาห้าวมากเลยนะ มันยืนถึงหน้าน้ำคุณอลอนโซเลยนี่ อีกทีเดียวครับ พังแล้ว โอ้โห Ship of the Line มันแข็งขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอเค มีของ drop ครับ เรารับของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับคุณอลอนโซต่อเลยกันนะ <laughs> ดูโหดร้ายมากเลย รอเรือเราก่อนแล้วกันนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาจัดการเรื่องของอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ขนมปัง ผมว่าตอนนี้มีพวกแป้งพอแล้วครับ แต่คือเรายังไม่มีเป็นโรงงานเบเกอรี่ เพิ่มโรงงานเบเกอรี่1โรงงานครับ scrap แนบก็เหลือๆเนาะสบายครับ สบายสบาย เงินเราบวกแค่66แล้วอะตอนนี้มีปัญหาแล้ว <laughs> ใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นก่อนนะโปรดถึงใช่ไหมโซนนี้โซนนี้โปรดไม่ถึงเนี่ย ตรงนี้ครับโปรดไม่ถึงไม่เป็นไรแต่โซนนี้คือ happy หมดละ เหลือแค่ขนมปังครับ โอเคกลับมาบวกที่เท่าเดิมนะฮะ เรียบร้อยครับ ปัญหาภายในเมืองก็เคลียร์เรียบร้อย <laughs> ลิ้นผมเป็นไร <laughs> มันใช่เบอร์ที่ดึงนี่ โอเคไปครับ เดี๋ยวเราไปรับ quest คุณอลอนโซ่กันดีกว่า คุณอลอนโซ่รอบนี้ให้มาที่ 13,000 และบวก4ครับ อ่ะ รับเลย ให้เราไปจมเรือครับ 2 ลำบริเวณนี้ โอเคได้มา อยู่ด้านหลังของเกาะเราเองครับ ใกล้ๆเลย โอเค รอเรือเราแล่นมาสักครู่เลยกัน ไกลอยู่เด้อ ทำไปเล่นไป มุ่งหน้าสู่การรับ quest นี่มาแล้ว นู่นฮะ ใบเรือสีแดง2ลำ ฟริเกต2ลำครับโอเค เรามาสู้กันสักนิดนึงตั้งแต่ต้น part เลยอ่ะลองเจิมไปสักหนึ่งชุด ปืนใหญ่ไปเฮ้ยคันนี้จอดเรารับเราเลยวะ โอ้ยเขายิงเราแล้ววะตุ้ยมาดิ ฟริเกต vs รุ่นเรา ถ้า <laughs> เราตามด้านหลังเขาเงี้ยผมว่าเขายิงเราไม่ได้เว้ยอย่างเงี้ย หวานๆ เราก็ยิงเขาก่อน เอาลำนี้ก่อนลูกเอาลำนี้ก่อนเอาลำนี้ก่อนลำใกล้ลำใกล้ยิงลำใกล้ลูกเออ เละ แล้วก็เราเนี่ยเราจอดนี่แหละครับคนสบายสบายเฮ้ยเขาหันกลับมายิงเราว่ะ เด็กมันเอาเรื่องมาดิ อุ้ยแรงนี่แรงมานี่ เดี๋ยวเขายิงเราได้ครับทุกคนโอเคเนี่ยมารวมๆอย่างนี้เลยแล้วก็จัดให้ตรงกลางเลย ปั๊ม เรียบร้อยคอมโบหาย2ลำเลยครับ เรียบร้อย สบายสบายครับโอเคแล้วก็เก็บซากเรือให้เขาเนาะ ไปส่ง quest กันครับทุกคนมี quest ให้เราเพิ่มอีกไหมนะแต่ละเกาะตอนนี้เกาะคุณมาดามไม่มีแล้วฮะเกาะคุณอาเธอร์ก็ไม่มีแล้วเหมือนกันแล้วก็โอเค เรือเราต่อเสร็จเป็นเรียบร้อยครับสวยงาม เดี๋ยวเราส่งเรือเราไปสำรวจที่ New World อีกหนึ่งรอบครับ รอบนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเอาอะไรไปดีฮะรอบนี้ scrap nap เยอะมากเลยอ่ะโอเคเอา scrap nap ไปแล้วกันนะครับ50 ตัน แล้วก็เอาไม้ไปหน่อยเอาไม้ไปเอาไม้ไป โอ้โห hop เราจะหมดแล้วเหรอเนี่ยเลย3 ตันแล้วว่ะเอาเป็นพวกปืนใหญ่ไปสักนิดนึงอ่าฮะ สัก5กระบอกโอเคพอแล้วครับ 99% Let's go ฮะมุ่งหน้าสู่การสำรวจเกาะใหม่ครั้งหนึ่งโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เด็กมันห้าวเหรอเฮ้ยมายิงอะไรเนี่ย เอาไปกิน ตุ่ม โอ้โห ถึงก็ยื่นข้อเสนอมาเลยวะ <laughs> การเงิน50,000สงบศึกครับไม่เอาครับ เรื่องอะไรผมต้องสงบศึกกับคุณเลยครับคุณแอนนี่ เราเป็นคนจมเรือได้เท้เฮ้ยบวก3คุณอลอนโซ่อีกว่ามีแววว่ะทุกคน part นี้มีแวว ขึ้นมาที่ 71% แล้วมีแววจะได้จับมือคุณอลอนโซ่เนี่ย part เนี้ย ว่าไปส่ง quest ไปครับจะได้บวกเพิ่มอีกผมว่าประมาณสัก 80-90 แหละก็ถึงจะแบบเชื่อใจนะฮะแล้วก็เปิดเส้นทางการค้านะครับนี่ส่งไปเลยบวกอีก4ครับ part นี้จะขึ้น80ได้ไหมเนี่ย75แล้วฮะผมว่าเร็วๆนี้น่าจะได้จับมือแล้วเนี่ย ถ้าเราสมมติเราอัปเกรดต่อไปก็เราต้องปลดล็อกมาเป็นโรงงานเย็บผ้าครับซึ่ง250คนเนี่ยแต่ตอนนี้คือเราติดที่เราไม่มีโรงงานทำอาหารกระป๋องนั่นแหละปัญหาใหญ่เลยเดี๋ยวเราวางแปลนไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโรงงานเนาะมันต้องใช้เป็นฟาร์มอันนี้ด้วยครับฟาร์มวัวฮะเป็นเนื้อฟาร์มเนื้อ เอาฟาร์มเนื้อวัวไว้สักแถวๆไหนดีเอ่ยแถวโซนตรงนี้ได้ปะด้านหลังนี้ได้อยู่นะผู้ชมได้อยู่ฮะ โอเคแปลนคร่าวๆก็จะประมาณนี้ฮะผมว่าเราเปิดได้นะแต่แบบ โหค่าไม่ได้แนน50เลยเหรอ แวบแรงว่ะ <laughs> เปิดไม่ได้แล้วผู้ชม ราคาแพงไปอ่ะ งั้นเราสร้างเป็นแปลนไว้ก่อนแหละฮะดีละแถวนี้ควรมีเป็นแบบอันนี้หน่อยนะ trade union นะครับเพราะว่าแอบใช้นี่เยอะเขาเรียกว่าอะไรค่า maintenance นะครับทุกคน แล้วก็โรงงานผลิตครับอันนี้นี่ warehouse เดียวเอาอยู่ปะเนี่ย <laughs> แอบทำงานหนักอยู่นะฮะ warehouse ตรงนี้สงสารเขาอยู่ครับเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้สักละกันโรงงานนะครับแล้วก็ขยับโรงงานนี้ไม่ได้แล้วด้วยว่ะ โรงงานผลิตเหล็ก ทุบออกก่อนแล้วกันผมอยากขยับอีกอะมันอยู่ชิดไปครับแล้วด้วยความที่เราเล่น Expert อะทุกคนมันก็จะขยับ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 อะไรจ้ะ <laughs> ลิ้นเป็นไรอะ <laughs> ขยับยากนิดนึงอะมันแบบมันล็อกไว้นะครับก็โหดดีผมชอบ แล้วก็สร้างโรงงานคืนครับคืนคิดว่าน่าจะเอาไว้โซนนี้แล้วกันนะ ขยับเข้าไปอีกแล้วกันนะครับแล้วก็ตกแต่งนิดนึงเพื่อความสวยงามเรามีเงินเหลือแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ทำอะไรตกแต่งด้านหน้าสักนิดนึง แล้วก็ต้นไม้ด้านหลังด้วยครับปลูกไป ก็เป็นโซนแบบ อาจจะมีความผสมผสมกันนิดนึงนะมันก็จะมีความเป็นฟาร์มแล้วก็มีควันดำ <laughs> มันก็จะแปลกๆนิดนึง แต่ได้เลยทุกคนที่มันน้อยเราก็ต้องแอบนิดนึงนะฮะแอบเพิ่มไปนิดนึงโอเคประมาณนี้ครับสำหรับแปลนเนาะเราก็ไม่น่าได้เปิดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเป็น red pepper เลยเนี่ยปะแล้วก็โอเค เก็บของครับ ตรงนี้ทำเป็น town hall ได้เนาะเราเว้นตรงกลางไว้เพื่อใส่ town hall โดยเฉพาะเลย โอเค เรามีเป็นศาลากลางครับนี่ตรงกลางเมืองแบบนี้เลยสวยๆ แล้วก็ตกแต่งสักนิดนึง นี่เรียบร้อยครับศาลากลางเราเปิดเลยได้ไหมอ่ะ ขาดอะไรอ๋อขาดกระจกโอเค เราก็ลืมสร้างเป็นโรงงานทำกระจกเลยแต่คือดูขนาดดิทุกคน <laughs> กินรอบเมืองเราแบบสวยๆเลยนะ อ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับผมจะสร้างเป็นโรงงาน ขุดทราย ที่ไม่พอได้ไงกัน <laughs> จะได้เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับใกล้ๆกับ warehouse เนาะโหค่า maintenance แพงมาก120เหรียญเนี่ย สร้างเป็นโครงไว้ก่อนแล้วกันเงินไม่พอครับ แล้วก็โรงงานทำกระจกครับ ไว้ตรงนี้ได้อยู่เนาะแล้วก็เป็นโรงงานทำหน้าต่างครับโรงงานทำหน้าต่างนี่เราไว้โซนเดียวกับโซนอุตสาหกรรมแล้วกันนะสักแถวๆนี้เพราะว่าแถวนี้จะมีไฟฟ้าเข้ามาไงทุกคน อาจจะเป็นโรงงานทำไฟฟ้าแถวๆนี้นะครับ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมขยับตรงนี้ดีกว่าก็โรงงานทำกระจกไว้ด้านใน นะประมาณนี้แล้วก็แปลนฝั่งนี้ผมขยับแล้วกันเอาเป็นโรงงาน ทำอาหารกระป๋องไว้ตรงนี้แทนโอเคเพราะว่าเราจะทำเป็นโรงงานไฟฟ้าแถวๆนี้เนาะ ดังนั้นก็เว้นที่ไปก่อนแล้วกันนะครับรถไฟจะได้วิ่งระหว่างเมืองใกล้ๆเนาะโอเค ตามแผนตามแผน ทุกอย่างมีแผนหมดเฮ้ยทุกคน ก่อนนี้มีการสู้รบกันว่ะ เป็นเกาะคุณอาเธอร์ครับโอ้โห ไม่ได้การและเราต้องรีบมาเก็บของก่อนเพราะว่าของ drop เต็มเลย <laughs> เหรียญที่เจอจะพังแล้วฮะโอ้โหแต่ผมเสียดายว่าก่อนนี้มันไม่มี red pepper อะถ้ามีผมว่าจะมาซ้ำอยู่ฮะโอ้โห คือนิดเดียวจะพังแล้วครับทุกคนดูดิ ตอนนี้คือเหลือนิดเดียวจริงๆอะ <laughs> แล้วเราเปิดศึกนี่ก็น่าสนใจนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมาตีนะครับโซนนี้เนาะแต่เดาแล้วน่าจะเป็นคุณอลอนโซ่ปะเดี๋ยวเขาตีคุณมาดามอยู่วะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนแล้วกันนะว่าเขาเปิดสงครามกับใครอยู่นะครับอ๋อเขาบวกคุณอลอนโซ่อยู่ฮะโอเค เดี๋ยวคุณอลอนโซ่มาตีสินะ <laughs> แล้วป้ามาดามล่ะป้ามาดามก็บวกคุณอลอนโซ่อ่ะเฮ้ยคุณอลอนโซ่เปิดทุกศึกเลยเหรอเนี่ยรับจบเหรอ โอ้โห <laughs> สุดยอด <laughs> แล้วคือเราจะสนิทกับคุณอลอนโซ่จริงๆใช่ไหม เขาดูน่าสงสารฮะตอนแรกผมคิดว่าคุณมาดามแบบจะไล่เก็บทุกตี้นะครับแต่กลายคุณอลอนโซ่เฉยเลยว่ะ ก็เกินคาดเหมือนกันนะ อุ้ยมาแล้วทุกคน ในที่สุดข่าวก็มาแล้ว เย่ ไหนดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้เรือของเราติดปะการังอยู่ครับแล้วก็อยู่ใกล้กับบริเวณภูเขาไฟใต้น้ำด้วยโอ้โห เราคือมันอันตรายใช่ไหม <laughs> เราก็ส่งทีมดำน้ำลงไปเพื่อให้เรือหลุดออกมาครับโอเคดังนั้นก็เราต้องตัดใจแหละส่งนักประดำน้ำลงไปกับ ค้นหาวิธีการฉลาดเพื่อปลดปล่อยเรือ อันนี้คือบวกโบนัส success หรอ 20% อ่ะงั้นเราลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับลองดูก่อนว่ามีวิธีไหนที่แบบมันพอจะช่วยเราได้ไหมนะ อย่าเพิ่งส่งคนลงไปเลยมันอันตรายเกินครับประเมินไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็โอเคอ่ะเราจะเสีย scrap แบบหนึ่งอันเพื่อไปต่อแล้วกันนะครับโอเคแล้วเรือเราก็ต่อเสร็จแล้วว้าว เยี่ยมเดี๋ยวเราจะให้เรือลำนี้เราไปซื้อของก่อนแล้วกันนะ เอาแบบว่ามีของอะไรดีๆไหมของใส่เรือเนี่ยโอ้นี่ไง200,000น่าสนใจเกาะนี้ล่ะมีอะไรให้เราไหมโอเคไม่มีเฮ้ยหนังสือพิมพ์มาโอ้โหเรือเราติดครับ-5เลย <laughs> แล้วก็โอเคอันนี้-50เหมือนประชาชนจะมีความสุขกันเนาะแล้วก็โอเคนี่บวกอีก5ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าบวก5 -5โอเคทุกอย่างอยู่ในภาวะปกติสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราให้เรือเรามานี่ก่อนแล้วกันนะผู้ชม <laughs> มาซื้อของก่อนอ่ะเรือลำที่2ครับมาซื้อของที่เกาะคุณขุนนางแล้วกัน คือเกาะขุนนางเขาจะขายเป็นพวกของเรือแบบนี้ครับแล้วมันก็โหดไงเอามาใส่เรือเราได้เนาะเรือเรามาอีกแล้วไหนดูดิซิตอนนี้เกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้เรือของเราติดอยู่ที่เนินทรายแล้วครับ <laughs> ให้ตายเถอะเจ้าที่คนแรกลงไป ดูเลยฮะแล้วก็ไปซื้อแผนที่มาแล้วว่าชายหาดนี้มันออกยังไงนะครับ <laughs> โอเค ให้ตายเถอะไปติดทรายโอ้พระเจ้า มีให้เลือก3ช้อยครับอันแรกก็คือตามด้วยเส้นทางดาวครับก็คือแบบใช้ดาวนำทางประมาณนั้นอันที่2ก็คือ รอสัญชาตญาณเนี่ย <laughs> รอสัญญาณครับอันนี้ก็คือรอครับรออันที่3ก็คือเดินไปเรื่อยๆครับไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ซึ่งดูแล้วอันที่3นี่คือน่าจะไม่รอดครับ <laughs> งั้นเราไปตามเส้นทางนี้แล้วกันนะดวงดาวนะครับ หวังว่าน่าจะดีขึ้นโอเค เหมือนเขาเดินไปแล้วครับแล้วก็เหมือนเราจะโชคดีนะฮะที่เจอกับ เส้นทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเห็นเงาป้อมครับ ป้อมดีหรือป้อมไม่ดีวะเนี่ย ป้อมปราการนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยหัวผมไปไหนแล้ววะเนี่ยโอเคเราลองไปขอความช่วยเหลือไหม ลองไปขอความช่วยเหลือแล้วกันนะเผื่อจะดีขึ้นโอ้โห โอ้โหคือโชคร้ายครับป้อมนี้แม่ง เหมือนจะคิดว่าเราเป็นผู้ลุกรานเลยครับแล้วก็เรียบร้อย <laughs> เราถูกขับไล่ออกมาฮะโอ้ย ตอนนี้เรากำลังวิ่งหนีครับโอเคฮะอย่าหาขอความช่วยเหลือจากใครครับไปกันต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้ไปกันต่อครับเลือดยังเหลือ80ไก่เลยสบายครับผู้ชมเฮ้ยแล้วเขาเปิดศึกกันอีกแล้วว่ะเฮ้ยคุณลอนโซ่ quest มาครับอ่ะรับ quest หน่อยแล้วกัน quest สุดท้ายของ part นี้ครับให้เราทำอะไรแล้วก็นี้มีการบอกกันเดี๋ยวได้ก่อนนะให้เราไป ส่งของครับที่ไหนเอ่ยโอเคที่เกาะของคุณหุ่นนางใช่ไหม โอเคได้ครับ เราไปดูมวยคู่สดกันดีกว่า <laughs> โอเคอะ เหมือนจะมีการบวกกันตรงนี้นะฮะ ลงมาดูสักนิดนึงเอาฟริเกตกับเรือ Ship of the Line นะครับอย่างละลำมาบุกเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนไม่มีป้อมปืนใหญ่ด้วยแล้วก็ไม่มีเรือคุ้มกันด้วย เป็นท่าเรือยิงกับเรือสองลำเลย <laughs> ไม่น่ารอดผมบอกได้เลยไม่น่ารอดคุณอลอนโซ่น่าจะพังครับเกาะนี้เดี๋ยวรอให้คุณมาดามยึดได้แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดศึกกับคุณมาดามแล้วกันนะฮะ part หน้า แล้วดูแล้วอ้าวมาเอาเหรอเอาให้พังสิ เฮ้ย คุณป้าเอาให้พังป้าเหลืออีกลำป้าไปไหน เอาป้า <laughs> แล้วคุณโอ้โหแล้วคุณอลอนโซ่เขาก็มายึดของคุณอาเธอร์ต่อฮะ <laughs> ก็คือเกาะเรือฝั่งนี้ก็โอเคอ่ะสู้กันต่อครับแต่วันนี้มีป้อมปืนหนึ่งอันนะ เอา Ship of the Line มาลำเดียวไม่น่ารอดว่ะผมบอกเลย แล้วก่อนนี้ว่าไงพังไหมเอ่ยพังครับเรือพังไปแล้วแล้วอีกลำหนึ่งก็หนีไปเลยโอ้โหเหลือไว้ทำไมเนี่ย นิดนึงนี้ <laughs> ส่วนอีกก่อนหนึ่งที่คุณอลอนโซ่ไปยึดก็ไหวไหมเอ่ย ไม่น่ารอด <laughs> น่าจะเจ๊งกระบงครับเหลือไปนิดนึงอย่างเงี้ยโอ้ย เหมือนเขาไปยิงกันเล่นๆเหรอทุกคน <laughs> โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเอากันโบ๊ทมาช่วยกันนะแต่น่าจะหนีไปละมาเรือเรามาถึงแล้วครับแล้วก็ส่ง quest ของเราง่ายๆฮะ เฮ้ย ไอ้จิ๋วเรือลำจิ๋วโผล่มายังไงโผล่มาทำไมเอ้ายิงไป <laughs> เรียบร้อยพังครับ แล้วก็โอเคมาส่งที่เกาะคุกต่อครับ เรียกได้ว่าน่าจะตะลอน3เกาะแล้วผมดูทรงแล้วไปมุ่งหน้าไปกันต่อครับ quest นี้มานะครับเกาะมันอยู่ใกล้เนาะวิ่งมาแป๊บเดียวก็ถึงฮะ ชวบส่งของครับส่งของโอ้โหส่งของปุ๊บมาปั๊บเลย ยิงไปฮะ ตูมไม่น่ามีปัญหาอะไรเสียงผมหายเลยผู้ชม <laughs> พังไปครับสวยๆ มาเด้ กันโพสยิงแรงนะเนี่ยทำไปเล่นนะ เรียบร้อย ไปต่อที่อีกเกาะหนึ่งครับ เป็นเกาะของคุณมาดามไคน่าฮะก็คือแล่นครบ3เกาะเลยนั่นแหละ <laughs> เอาให้ครบเลยรอบนี้ค่อนข้างไกลนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าเกาะคุณมาดามไคน่าอยู่นู่นเนี่ย นู่นไหนนู่นเนี่ย <laughs> ไปครับโอ้ย ในระหว่างนี้ก็ กัปตันเรือมาว่ะเจอไหมครับกัปตันเรือโอ้โหหน้าตาหวาดกลัวอย่างนี้ไม่น่ารอดเฮ้ยมาแล้ว เจอแล้วเจอแล้วโอ้โห ในสุดเราก็เจอสักทีต้องเสียเรือไปตั้งหนึ่งลำ เกาะมูเอโตสครับ เพราะว่าเกาะอันนี้ก็คือเกาะแห่งความตายครับไม่ได้ตายทีเดียวด้วยนะ <laughs> ตายหลายทีนะเพราะมีกองทัพกระดูกนะครับคอยปกป้องเกาะไว้เนาะคือเรามี2อย่างครับคือถ้าเราสมมติว่าเราไปที่เนี่ยใช่ไหมมันมีเขาเรียกว่าอะไรสมบัติอยู่เว้ยคือเราจะไปหรือว่า เราคิดว่ามันไร้สาระผมว่าผมไปครับเผื่อได้เจออะไรแปลกๆ <laughs> ชอบของแปลกเผื่อได้เจอสมบัติทำไงอ่ะคือมันอยู่ในนิทานเนี่ยไอเรื่องของเกาะโมเอโตสเนี่ย คือถ้านิทานแล้วเราเจอเกาะจริงมันก็ไม่นิทานแล้ววะใช่ไหมผู้ชม <laughs> มีตัวเลือก3 choice อีกแล้วฮะ อันแรกก็คือมันคือเรื่องของโชคลางนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือเข้าไปเลยฮะผมก็เข้าไปเลยไม่ต้องสนโชคลางทั้งนั้นอย่าไปคิดเยอะครับลูกเรือของเรารวมตัวเข้าไปเรียบร้อยครับตอนนี้แล้วก็เจอเจ้าหน้าที่ผู้เกรงขามอ่ะอ้าวมีสรุปเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ <laughs> โอเคเราขอให้เขาวางใจแล้วก็นำทางเราไปนะฮะกับมีเพียงไก่ลมเท่านั้น ที่ <laughs> เราจะตามไป แล้วเราไปก็ได้เราไปกับเขาก็ได้ ให้เขานำทางเราก็ได้ฮะ โอเคจบ <laughs> จบครับไม่มีอะไรให้ตายเถอะไปเสียเลือดเปล่าๆไปกันต่อครับเฮ้ยเราจะเจอไหมนี่เกาะนิวแรนนี่ทำไมมันหายากจังเลยนี่ไหนดูหน่อยสิน่าจะเป็นที่สุดท้ายเราให้ส่งของแล้วมั้ง อ่ะ มาส่งของครับป้าอ่ะนี่ครับโอ้โห ส่งปุ๊บเจอปั๊บ เป็นฟริเกตหนึ่งลำของมาบุกเลยถึงหน้าน้ำถ้าป้าช่วยยิงนี่จะดีใจมากนะป้า <laughs> ครูบาลาบอกอะไรวะนะเขาแบบเขาไม่เน้นสงครามครับนี่แล้วก็วนรอบตัวเข้าไปแบบนี้เลยเขาก็ยิงเราไม่ได้นะฮะเราวนเข้าไปแบบนี้ วนเป็นวงกลมหมุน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  นี่ เรียบร้อยน่าจะพังเรียบร้อยโอเคแล้วก็น่าจะกลับไปที่เกาะเราครับเพื่อไปรับเงิน15นาทีเนี่ยโอ้โห อ่ะเร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงทำ quest เก็บอันนี้หน่อยนะทุกคนเก็บค่าพันธมิตรนะฮะดังนั้นก็จะ วุ่นวายการทำ quest นิดนึงแล้วก็ part หน้าจะมีสงครามให้เห็นครับ ชัวร์ๆแหละผมว่าน่าจะแบบได้เลือกเปิดสักเกาะหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าเราต้องการเพื่อไปต่อฮะ งั้นก็ขออนุญาตนะครับ โอเคเรียบร้อยฮะถึงแล้ว ขอตั้งนะครับ โอเคขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อยฮะ quest สุดท้ายของ part นี้ครับ รอบนี้เจอสิ่งประดิษฐ์ลึกลับอีกแล้ววะไปลุยเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เจออะไรแปลกๆก็ลุยโอเคเลือดเหลือ50แล้ว อ่ะนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายเราจะเดินหน้าไปต่อแล้วนะครับถ้าครั้งนี้ไม่เจอเดี๋ยวเรากลับมาที่เกาะก่อนแล้วกัน เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย ในสุดก็เจอแล้วโอ้ย New Region Discover ครับโอ้ยเจอสักที เย้ ไปเราไปหายึดเกาะดีกว่าฮะ ไปครับอย่างนี้ก็สวยงามดินี่ได้สุดก็ได้ภาพสวยๆฮะภาพปกอ้อ งั้นก็เดี๋ยวเราลากันไปที่เกาะใหม่เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราไปไล่ยึดเกาะกันดีกว่าฮะ เอาเลยครับทุกคน part นี้ก็ถึงเวลาสมควรที่เรียบร้อยครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันอีกที EP หน้าครับผม